ยาย
อ้อยยังไงหลานเอ้ย
ยายแอนตี้
แอนตี้
ดูหนังแล้วเป็นไงบ้าง
หลับทั้งเรื่อง
หนังมันสนุกขนาดนั้นเลย
โอ้โห ไม่มีคำบรรยายใดๆ สนุกจนพูดออกไม่ได้
ค่ะ เรื่องอะไร
อะไรวะ
โคตรคนชนเอเลี่ยน
เออ
วันนี้ได้ดูฟรีพูดมากไม่ได้เสียตังค์ ยายทำอะไรอีกอะ
ยายจะทำเป็น ยายจะทำอะไรเล่นๆเนาะ
ยายแอน สติไม่ดี จะพลอย ดูสิแมสยังเหมือนกันเลยอะ เอ๊ะ
วันนี้วันปล่อยผี
ผีจีนเหรอ
จะมีผีจีนละอีกแป๊บหนึ่ง
อ๋อ มีเวลาด้วยผีจีนยังไม่ออกตอนนี้
ผีจีนยังไม่ออกตอนนี้ รอแป๊บหนึ่ง
ขับเรื่อยๆเนาะ
อืมไม่ต้องรีบ
ยายไม่อยากกลับบ้าน
บ้านไม่บ้านไม่หนีไปไหน
ยายขี้เกียจกลับไปอม
เออนั่นน่ะสิยังเครื่องอยู่เนี่ย
ขี้เกียจไป
ตาเอาอะไรไม่รู้มาให้อมลูกเท่านี้
เออ
บอกแล้วว่าอมไม่ไหวอมไม่ไหว
ขี้เกียจไปอมของตา
อืม อืม
ผีจีนมาแล้วเหรอ เฮ้ย อย่ามาบีบคอหลานนะมึงขับรถชนนะจะบอกให้อย่านะกูว่าจี้อยู่
เอาแผ่นเอาแผ่นแปะออกเดี๋ยวนี้
น้ำลาย
เอาแผ่น
ยายสติไม่ดีนะ
อยู่นี่
เดี๋ยวรถชน กูว่าจี้อยู่นะ เดี๋ยวผีจีนจะออกอาละวาด วันนี้มาเซ็นทรัลพระรามสอง ได้ ได้แมสคนละสามอันเลยเนอะ
เออใช่สวยด้วยนะ
แมสสามอัน แล้วก็ได้ของกินได้ขนมปัง ดูหนัง วันนี้ไม่ได้ช็อปอะไรมากมาย เพราะว่าอะไร จะเก็บตังค์ไปทำอะไรยาย
ทำหน้า
ไปเกาหลีเหรอ รุ่นเราหมอไม่รับทำแล้วมั้ง ฮะหมอเย็บไม่ถูกดึงไม่ไหว
เดี๋ยวยายโดนยายโดนยันปิด
มันขึ้นหลายเส้นจัง เอาอีกแล้วเหรอ
ยายพูดไม่ได้ตอนนี้ ไม่รู้อะไร สมชาให้ก่อน
มึงเอาอีกแล้วนะ มึงถือ มึงถือกล้องให้กูได้ไหม โอ๊ย เฮ้ย ไหนเอายันมาแปะ เอาผีจีนมาแปะหลานมั่ง
เอาไปไว้ไหนวะ
มึงเอาน้ำลายแปะหรือเปล่า
ว้าวมีสกอตเทป เอ้าสกอตเทปไปไหนล่ะ
ไม่เอาแล้วสกปรก
อยู่ไหนล่ะ
ยายเป็นคนสกมก
ใครบอก
ตัวสกมกเลย
จริง อะไรวะโอ้ย ตายละ
โอ้ยเม็ดอันนี้สองอันร้อยเนอะอันละห้าสิบ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ละเมื่อกี้เขา
ใส่สบายมากเลย
เมื่อกี้ยายเป็นอะไรอ่ะฮะ
มึงดูหน้ามึง
ยายไม่รู้ตัวเลยอ่ะเนี่ย
ดูหน้ามึง
กูตายแล้ว
ยายสวย
อะไรมาอยู่นั่นข้างหน้าเนี่ยสติ๊กเกอร์อยู่นี่ เอ้า แปะซะจะได้อยู่นิ่งๆเอาตกอีก
ไม่เอายายสกปรก
ติดอยู่
ที่ไหน
สติ๊กเกอร์ติดอยู่เนี่ย
ยายเป็นคนสกปรกอะยายน้ำลายมาแปะ
ไม่มีอันนี้มันเป็นกาวเหรอ
ยายสกปรก
อันหน้ามาหน่อยดิ
วาย
โอ้ยคนอะไรเนี่ย
น่ารัก
สวยปลาล่ำปลาเหลือ
วันนี้หล่อเว้ย
ฮะ
วันนี้ใส่ชุดหล่อ
โอ้ งามเต้งามว่ะ
มึงดูข้างหน้าก่อน
ฮะ
มึงเล่นอะไรมึงดูรถพ่วงด้วย
เอาว่าที่คนขับนี่
มึงหันดูรถพ่วงหน่อย
คนขับก็มองดีๆบ๊ายบาย さよなら
อุ้ย See you again Sunday Chocolate Sunday
Tomorrow
เฮ้ยวันนี้เรากิน Swensen's ด้วย
แล้วพี่โดนตัวไหนมาวะ
แล้วก็กินเบอร์เกอร์
อร่อยมากเลย ยายนะโอ้โหฝันว่าอยากจะกินนะ มานอนแล้ว ดูรถคันนี้สิว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบ๊ายบาย
ทำไม ยายอย่าแรดยายยายอย่าแรดซี
นานๆจะออกมาทีนึง
ยายอย่าแรดซี
โอเค
อะไรนะ ที่ที่ที่ยายพูดอะไรลิฟอะไรนะ
โอเค จะโดน จะโดนแปะก่อนนะจะได้เงียบๆ
ที่เรา ที่เราไปการอ่ะที่ยายบอกว่า คำพูดอะไรอะของภาษาเหนือ
สลิดนะ
เออสลิดคืออะไรวะ
ดัจจริต
แต่จริต สลิดเหรอ
สลิดแรดหรือหลัดจริตนี่แหละอ่าเนี่ย ไม่พูดก็ได้เราอยู่นิ่งๆของเราก็ได้
อาทิตย์หน้าเราจะไปไหนกัน
เราโดนแปะแล้วเราพูดไม่ได้
ยายไม่แปลกหรอก
<laughs> ก็ไปเมืองกาญไง
พูดไปเดี๋ยวกูจะหลับแล้วเนี่ย
เมืองกาญไง
ถ้าไม่พูดเราจะหลับ ไปเมืองการ
ไม่เข้าในเหรอเราจะถึงมหาชัยเมืองใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
บ้านเราอยู่บ้านแพ้วจะเข้าไปทำไมเราเมืองใหม่ ฮะ
อ๋อ
ยายนี่พูดจาไม่คิดเลย
เออ เออเริ่มงงแล้วตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเด็กก็ตามมาเต็มบ้านหรอก
สิบคันเลยนะ ที่โบกมือมาเนี่ย
เดี๋ยวหลานรับไม่ไหว
เดี๋ยวยกให้หมดเลย
ให้ใครดูเนี่ยไว้ตายแล้ว คนนี้หล่อเว้ย
ยกแขนหน่อยดิ คารวะฮองเฮา
ข้าน้อยขอคารวะ
อะไร
ข้าชื่อซูชิ อุ้ยเจ็บหัวยาย
แล้วไม่ตบทำไม แล้วตบทำไมเขาแค่สะบัดแขนเฉย
ฮะ อ้าวเหรอ เดี๋ยวทำไงนะ ยายเดี๋ยวรถชน
เอ้าใครไม่ได้ใครบังคับให้ทำนี่นะเออ
โอ้ยเหนื่อยเลย
ขับรถไปขับรถไปขับดีๆขับดีๆยายจะได้นั่งสบายๆหน่อย
ดูทางด้วย ฮ่องเต้มายัง ฮ่องเต้คำมะ
อ๋อ
โอ้ยตายแล้ว เหนื่อยยาย
ออกแล้วกินโดนก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บห้าสิบห้าบาท
โดนก๋วยจั๊บตัวไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้
วิ่งใส่ยาไม้กูบอกว่า เดี๋ยวกูเข้าซ้ายก่อน รถข้างหลังเขายีรถคันนี้มันเฉไปเฉมา
หลงเกา
ลอง
หลง
ลอง
เหล่า
เหล่า
มังเลถอยถอยกงใส่
เจ้าก็ ไม่ใช่
หวยจักเยา
แมวยังเท่า
ใส่จงลิ้ว
ใจชงจี อ
ใส่ตั้งีสี หวานใจถอยถอยอยากกินสีเหล่า สีเฮ สี
สี
เสา
สาว
ฟงช่วยฟงฟงสิงฟูสิวเปีย
ยาย เดี๋ยวยายเดี๋ยวอยู่ดีๆอ่ะ
ที่อย่างก็
ไปนอนเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ตรงกลางถนน
เอาตัวเองเป็นคนขับขับดีๆไม่ดิเอายัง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 เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นนี่ล่ะ ไม่มีใครสงสารนะมีแต่คนสมน้ำหน้า ยายหลานคู่นี้มึงสมควรตาย
เลี้ยงไว้ดูเล่นหน่อยนะคะสองคนเนี่ย
เราจะคบกันจนเจ็ดสิบ
เราขาดความอบอุ่นค่ะ
อีกคนเป็น
เราสองคน
อีกคนขาดความรัก
อีกคน
ซึมเศร้า
ค่ะ คนมีคนบ้ากับซึมเศร้าค่ะนะคะ
มารวมตัวกัน
รวมตัวกันกลายเป็น ผีบ้า
ยายหลานผีบ้า สติไม่ดี
เรา
พรุ่งนี้ไปเอายาป่ะ
ยาใกล้หมดแล้วด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรา เราจะต้องแวะต้องแวะฮะ
เฮ้ย สงสัยเราต้องไปนี่แล้ว
ฮะ
ทันสีทันยา
ไปทำไมเรายังไม่ขนาดนั้น
น่าใช่แล้วแหละมองดูแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี หนีหมดเรายังไม่ถึงขนาดนั้นแค่เฉียดเฉียดไปที่รั้วเฉยๆ ไม่ต้องกลัวนะ เอฟ ซี ปุ๊ แอ๊บแบ๊วอ่ะอยู่อีกนาน
ทำไมอ่ะ
แบ๊วเขามีเส้นวาสนายืนยาว
สองร้อยปี
เขายืนยาวสองพันหมื่นหมื่นปี โซลวะฮองตี้ ขอให้ท่านฮองเฮาจง
จงเจริญ
หมื่นหมื่นปี เฮ้ย เฮ้ย ขวาขวาขวา ไม่ใช่ซ้าย
มึงออกมาทำไม